ไม่ต้องกดไปเลยแต่เราไม่ได้เหยียบข้างหน้า ถ้าไปเป็น
มันเหมือนมันแค่เนี่ยมันไม่ได้
เออ
อะไรปะ
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับลองเล่นดู
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อลองเล่นลองเล่นอยู่แต่ไม่รู้คืออะไร
ใช่ ใช่
ครับผม
แล้วมันยังไงอะเอาเท้าวางเหรอ
ใช่ครับถ้าว่างแล้วก็
พอถ้าเกิดกดไปข้างหน้ามันก็จะไปข้างหน้าครับถ้ากดไปข้างหลังมันก็จะถอยหลัง
ไม่คือตอนเนี้ยอ๋อต้องนี่พยุงกันเพราะเราไม่คุ้นเนาะ
ใช่ครับ
ยังใช้ยังไม่เคยเล่น
เรายังไม่คุ้นทีนี้หมายถึงว่าตอนนี้ถ้าผมเอาข้างข้างหนึ่งออก
ได้ครับ
เอาเท้าข้างหนึ่งออก <laughs> อ๋อแต่มันจะไม่วิ่งเอง
โอ้ย ใช่ครับ
ถ้ามีคนยืนมันถึงจะวิ่งใช่ไหมอะ
ใช่ครับกดน้ำหนักไปข้างหน้า
ถ้าไม่มีคนเรียนอย่างนี้ก็วิ่งแล้วครับเนี่ยอย่างนี้ก็วิ่ง
คะ ก็คือต้องแตะใช่ไหมหมายถึงว่าต้องมีอ๋อ
ใช่ครับ ขายแล้ว สรุปล่าสุดกูเป็นพนักงานละ
อันนี้จากบูธไหนอะ
ของผมอะครับ
ฮะอันเนี้ยบอกอันนี้ของบูธ
อันนี้ของบุญนี้
ของบูนี่ครับ
อ๋อของบูธ นี้
EV Smart City ครับ
อ๋อ ว้าวโอ๊ยเสียวเลย <laughs> ไหนพยุงไปให้ดูหน่อยเร็วสาธิตหน่อยสาธิตหน่อย
ไป ไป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  อะไรนะครับ
ไหนเลยไหนลองไปสิไหนลองข้างหน้าไปไปต่อไปต่อ
เอามาเอาไป
ไปต่อนะ
ไม่
เฮ้ยมันต้องคนเดียวเปล่า
ทำไมพวกมึงไม่เล่นคนเดียวอ่ะ
มันต้องคนเดียวใช่ไหมเออ
คนเดียวเล่นไง
ได้ป่ะได้ป่ะอ๋อ ไปไหมอะไปไหมอะ <laughs>
นี่จะเล่นเป็นไม่น่าจะหนุก
เป็นที่ตรงนี้
โอ
เออ้ ปึ๊บ
โอ้ ทรงตัวน่าดูเลยอะ อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ไป
เฮ้ยได้อยู่
อืม
ไป
โอ้ <laughs>
โอ้ย
สนุกสนุกสนุก
ไอ้เหี้ยปวดคอหายไม่ไปแต่
อ๋อ
พอแบบเรากดไม่ได้แบบยังไม่สั่นเยอะไป
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วแบบจับตัว
โอเค
มันกระตุกเวลาเลี้ยวเลยเจอ
โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณครับ <laughs>
อ๋อ
ไม่เหลือมาแล้วนะจ๊ะ ก็มันสูงสำหรับเธอไง
写真撮られてるよ。あ、届いてない。
อ้าว let's go <laughs> มันจะไปไหมเนี่ย อ๋อมันยังไม่ไปเหรอ
ねえ、これ調整できるよ。これ調整できるよ。調整できるよ。もっとこっちに。
อันนี้มันมีไฟไหมอะน้องเขาจะขี่ได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยยังไม่ได้ใช้ไม่มีอ๋อยังไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด
อันนี้น่าจะบอกความเร็วใช่ไหมคะ
あ、
แล้วตัวล่าง
เห็น
อ๋อ
อันนี้ถ้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปด้วยเนี่ยจะมีเด็ก ถ้าไม่มีเด็กผมเสียกัน อันนี้ work กว่านะครับพี่ใหญ่ นิ่งกว่านุ่มกว่า
มันปั่นได้ด้วยเหรอ
ใช่ปั่นได้ด้วย เวลาปั่นของ DYU เวลาปั่นจะออกแรงแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งเดียวไฟฟ้าไปช่วยปั่น
เหรอ
แล้วก็มีเกียร์ให้มีโช้คมีไฟหน้าไฟท้ายสวยๆให้ครับความเร็วในเวอร์ชั่นปั่นประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวอร์ชันบิดก็ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าบิดและปั่นพร้อมกันได้ถึงเกือบ
ค่ะ
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ปั่นด้วยบิดด้วยเหรอ
ใช่มันจะมีทั้งหมด 3 แบบในการใช้งานครับ
โอ้มันก็พุ่งน่าดูเลยดิ
ก็เร็วครับเร็วเร็วเร็ว
เร็วอยู่เหมือนกันค่ะ แต่นี่คือบิดมันแค่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แค่บิด
แต่นี่คือไปทั้งอัน
ทั้งแท่ง อันนี้ถ้าจะชินกว่า
สำหรับคนมอไซค์อ่ะจะชินกว่าแต่เราก็เคยใช้ไอ้รุ่นที่แบบมืออยู่อย่างนี้แล้วเป็นคันโยก
ครับพวกนี้มันจะแข็งแรงแล้วน้ำหนัก 120 กิโลสบายครับ อันนั้นหนักครับอันนั้นหนัก
หนักดิอันนี้
ข้อเสียข้อเดียวเลยหนักครับอันนี้แค่
หนัก
12 เองอันนั้น 20 กว่า
มันต่างกันยังไงอะ
อันนี้ขอบคุณมากค่ะ
มันต่างกันยังไงคะสองคันเนี้ย
แค่ขนาดต่างกันที่ขนาดกับน้ำหนัก
ขนาดกับน้ำหนักเหรอ
ที่เหลือ step การใช้งานเหมือนกัน
เหมือนกันหมด
ใช่เหมือนกัน นี่มันจะ 25,900 ครับอันนี้เหลือแค่ 19,900 ครับ
อ้าวเบากว่าด้วย
เบากว่าครับ
แต่ระยะทางการวิ่งเท่ากัน
เท่ากันอันนี้มันจะสบายก้นกว่าเพราะโช้คหน้าหลังครับอันนี้มันไม่มีโช้ค
อ๋อ มันก็ไม่ค่อยซับแรงเท่าไหร่
แล้วก็ ทรงมันไฟมันจะทำมาสวยกว่าเยอะเลย
อ๋ออันนี้มันเตี้ยกว่า
อันนี้จะเป็น
ยอมรับอันนี้สูงกว่าอย่างนั้นโอเคได้
ไฟหน้าไฟท้ายสวย
อืม
ถ้าเน้นใช้งานที่บ้านอะไรพวกนี้ครับที่ไม่ได้แบบมีโจทย์แบบต้องพกพาบ่อยมากอะไรเงี้ย
บ่อยครับ
เขาจะเอาไว้พกพา
โจทย์ที่พกพาเลย
ยกขึ้นยกลงเฉย
ใช่
ใส่หลังรถครับ
ๆแล้วผู้ใช้รูปร่างใหญ่มากแล้วก็ดูกำลังเยอะครับอันนี้มันก็ดูไม่เป็นภาระมากนะสำหรับการที่จะแบบพับแล้วก็ขึ้นท้ายรถอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่มัน
เวลาเราพับเขาเราก็ดึงอันนี้ออก
ไม่จะลองขอให้ดูพับให้ดูหน่อย
เราดึงอันนี้ออกก่อนมันจะเป็นเขี้ยวเนี่ยใส่เข้าไป
ครับ
เราจะดึงเขี้ยวออก แล้วเราก็ดึงออกมา มันจะพับลงมาแบบนี้
อ๋อ
แต่อันนี้เราก็นี้ได้อันนี้เราก็พับได้ เราก็ยกขึ้นท้ายรถเรานิดนึงปึ๊บใส่ท้ายรถ
เฮ้ยจ่ายตังค์
ฮะ
หนักกี่กิโลคะ
ได้
25 ได้25
22 ประมาณ25ครับ
เฮ้ยไม่ใช่เวท
ได้อยู่ได้อยู่
ใหญ่
ไม่ใช่เวท
พี่เขาแข็งแรงปกติไม่มีใครกล้ายกเลยครับมันหนักมาก
ใช่
อันนี้พับขา
แล้วเวลากางขา
ได้เฉพาะข้างเดียวหรือว่าสองข้าง
ได้สองข้างครับ
อ๋อ
เวลาเราวางนอนลงไปในรถก็ได้ครับ
อ่า
วางนอน ลูกค้าบางท่านเขาเป็นพวกไอ้ คันใหญ่ๆเป็นเด็ก
อันนี้เราถ้า in case จริงๆเราหาไฟไม่ได้อย่างเงี้ยเราชาร์จจากรถได้ไหม
ปั่น ปกติเลย
ปั่นปั่นเป็นจักรยานเอา
อ๋อ มันจะรัน
ใช่ ใช่ปั่นปกติเลยครับไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าก็ได้ครับ
ก็คือเป็นจักรยานปกติได้
เพราะใช่มันคือจักรยานไง
อ๋อ
ไม่ต้องใช้ไฟ
ลูกค้าไม่ต้องใช้ไฟก็ได้ครับ
จริงๆมันคือจักรยานเนาะ
ครับมันคือจักรยาน
ใช่แต่ว่ามีไฟฟ้ามาช่วย support ในการที่แบบบางทีเราไม่ต้องมา
เรามีไฟฟ้าเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยอยากออกกำลังกายก่อนแต่ว่าอยู่ในช่วงพักฟื้นหรือว่าร่างกายเพิ่งฟื้นตัวเนี่ยการที่คุณลง100%เลยมันฝืนร่างกายและอาจจะทำให้เจ็บช้ำได้อันนี้เป็นตัวช่วยไปแล้วกันคุณปั่นครึ่งหนึ่งไฟฟ้าช่วยครึ่งหนึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกอยากออกกำลังกายอยากปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับพอทุกอย่างลงตัวแล้วคุณจะปิดสวิตช์ก็ได้ครับ
มากขึ้นกว่าเดิม แต่อันนี้คือ ทำเป็นที่นั่งท้ายไม่ได้
ไม่ได้ โจทย์มันอยากให้ลูกค้ามีสองคัน
<laughs> เอาบังคับมีสองคัน
มันสนุกอะพี่ลองนึกภาพตอนเอาไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับที่เอาไปเขาใหญ่ที่เอาไปสุพรรณที่เอาไปอัมพวาไปนครปฐม
แล้ว เออใช่ ใช่
สนุกมาก
แล้วถ้าพูดถึงตัวนี้ การใช้งาน
โอเคละ
เหมือน
ระยะเวลา
ถ้าไม่ได้ไปไกลอะไรก็ได้แต่ถ้า
20 กว่าโลอันนี้ได้อยู่
เหลือเฟือ แต่พี่ผู้ชายก็บอกกับตัวนี้
เธอไง